เอายกไปอีก
ตู้เย็น
น้ำเปล่ายังไม่ได้กินเลยนะ
เนี่ย
เออ นั่นน่ะ เทน้ำเต้าหู้ใส่ เออ เทน้ำเต้าหู้กลับคืนเนี่ย พ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็จะได้ใส่ จะได้ล้างแก้วแล้วจะใส่น้ำเปล่า <coughs> มาเดี๋ยวไปล้าง เดี๋ยวมาใส่น้ำดื่ม เอาพ่อหายไปแล้ว พ่อหายไปแล้ว คุณตาน้ำเต้าหู้ไปเก็บนะคะ ถอดเสื้อออกเลยพ่อเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่ เดี๋ยวเปียก คุณตาทำน้ำเต้าหู้หกใส่เสื้อนะคะ กำลังจะเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ <laughs> ชนแม่อะ
จอดไม่ได้
<laughs> พ่อชนแม่ คุณตากำลังขยับไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ พ่อจะเข้าห้องน้ำเหรอ พ่อจ๋า <coughs> คุณตาจะเข้าห้องน้ำนะคะ คุณยายหลับอยู่ตรงนี้ คุณยายนอนหลับอยู่ตรงนี้ค่ะ ตื่นแต่เช้าไปโรงพยาบาลกับคุณตา หลับคอกๆแล้ว
เสียงนาตรงนาสิกเสียงจมูกอะไร
อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยปกกระเด้งปกกระเด้ง เดี๋ยวหาขาตั้งกล้องก่อน <laughs> ดูคุณยายหลับดูคุณยายหลับ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ คุณตากำลังเข้าไปห้องน้ำนะคะตอนนี้ดูคุณยายไปก่อนนะคะคุณยายนอนหลับแล้ว คุณยายตื่นแต่เช้าไปโรงพยาบาลกับคุณตานะคะวันนี้คุณตามีนัดหมอนัดที่โรงพยาบาลนะคะ มีเจาะเลือดด้วย <laughs> กลับมาจากโรงพยาบาลคุณตาก็กิน ข้าวผัดปู ข้าวผัดปูลูกเขยคนที่สองซื้อมาให้นะคะ อุ้ยคุณตาออกมาแล้วคุณตาออกมาแล้ว อ้าวเห็นเบื้องหลัง เห็นเบื้องหลังคุณตา <laughs> เห็นเบื้องหลังคุณตา ขาตั้งกล้องปกกระเด่ง <laughs> คุณตาออกมาแล้วคุณตาออกมาแล้ว ฮะ เปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อ